ตอนนี้เราได้เสียบ flash drive ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาตรวจสอบ ไวรัสใน flash drive ดูก่อนที่เราจะเปิดนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วให้คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ Scan Option นะครับเราจะเลือกสแกนเร็วหรือว่าสแกนเต็มก็คือสแกนทั้งหมดนะครับหรือว่าเลือก บางส่วน ผมเลือกตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะไปสแกน กดที่ Scan Now นะครับ ทีนี้เขาก็จะถามว่าเราจะสแกนตรงไหนนะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับเราเพื่อสแกนตรงนี้เราก็เลือกเลยนะครับ ทีนี้เขากำลังสแกนสแกนเสร็จแล้วนะครับไม่มีไวรัสนะครับ อันนี้คือเราป้องกันก่อนนะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้จัก flash drive นี้เป็นของเพื่อนนะครับซึ่งเราไม่รู้ประวัติว่าเขามีไวรัสมาหรือเปล่าเมื่อสแกนเสร็จแล้วเราก็มีความมั่นใจเราก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ ถ้าเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับเราอย่า double click นะครับเพราะว่าไวรัสมันก็จะเข้าไปทันทีนะครับ ให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับคลิกเปิดตรงนี้หรือว่าเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ให้คลิกขวาที่เมาส์นะครับ คลิกแบบนี้นะครับเราอย่าไป double click เพื่อเปิดโดยเร่งด่วนนะครับเราต้องคลิกขวาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันไวรัสนะครับอันนี้ก็คือการป้องกันไวรัส ที่เราจะนำข้างนอกเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ flash drive กันเลยนะครับต่อไปเรามาดูถ้าสมมุติว่าเราใช้ flash drive นี้เสร็จแล้วเราต้องการปิดนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงที่ flash drive นะครับ แล้วต้องมา eject นะครับทำไมต้องมา eject เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดตรงนี้ก่อนนะครับจะทำให้ อายุงานของ flash drive เราสั้นก็ได้นะครับเพราะว่าไฟมันยังไม่ตัดแล้วก็มันเหมือนกับเรา พัดลมกำลังเปิดอยู่แล้วเราไปดึงสวิตช์ออกเลยอะไรเงี้ยนะครับไฟมันก็ยังอยู่นะครับ นั่นก็คือเราต้องมา eject ตรงนี้ก่อนนะครับหรือการ eject อีกที่หนึ่ง เรามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ flash drive เรานะครับ
ให้เราคลิกขวานะครับ
เราก็สามารถใช้ eject ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือวิธีปิดนะครับต้องปิดให้ถูกต้องนะครับเพราะว่า กระแสไฟมันยังอยู่ใน flash drive เราอยู่นะครับเราต้องตัดก่อนนะครับถึงจะเอา flash drive ออกจากเครื่องนะครับมาดูการเซฟไฟล์งานจากคอมพิวเตอร์เพื่อเข้า
ทีนี้เรา
flash drive นะครับว่าทำยังไงนะครับสมมุติว่าผมจะเซฟ อันนี้นะครับการเซฟก็คือให้เราคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วเราไป Copy นะครับ Copy แล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำมาวางนะครับ โดยการเพจนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับ สมมุติว่าผมจะก๊อปอันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปวางใน flash drive นะครับ ให้คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็มาข้างล่างตรง Send to นะครับ อันนี้คือ flash drive เรานะครับ เราก็คลิกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็มาแล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาไฟล์นี้ไปวางใน flash drive เรานะครับ ให้เราคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ 3 แบบทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยการเซฟจากคอมพิวเตอร์มาอยู่ใน flash drive นะครับ หรือว่าเช่นเดียวกันนะครับ เราจะถ่ายจาก flash drive ไปไว้คอมพิวเตอร์ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆของการใช้ flash drive นะครับ ข้อ 1 ถ้าเราเอา flash drive ที่ไม่รู้จักมาเราต้องสแกนไวรัสดูก่อนนะครับ ข้อที่ 2 การออกจาก flash drive เราต้องออกจากวิธีที่ถูกต้องนะครับ อันที่ 3 ก็คือการก๊อปอย่างที่ผมแนะให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือมี 3 แบบด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ